สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ หัวข้อวันนี้ก็คือ Special Message นะคะ ข้อความพิเศษสำหรับคุณนะคะ เป็นตอนที่ เก้าสิบเจ็ด แล้วนั่นเองนะคะ มาดูกันว่ามีข้อความพิเศษอะไรสำหรับคุณนะคะ ชอบตัวเลือกไหนเลือกได้เลย ตัวเลือกที่หนึ่ง สอง และสามนะคะ ถ้าเลือกได้แล้วเดี๋ยวเราจะไปเริ่มกองที่หนึ่งกันเลยค่ะ สำหรับใครที่เลือกกองที่หนึ่งนะคะ เป็นข้อความพิเศษนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามีอะไรจะ พิเศษสำหรับคุณนะคะ ที่ข้อความอยากจะบอก เป็นการอ่าน general นะคะ แนะนำมาดูส่วนตัวได้ที่ v star เก้าเก้าเก้า ถามได้ทุกเรื่องทุกอย่าง ตั้งคำถามไม่เป็น ไม่รู้จะปรึกษาใคร เป็นเรื่อง sensitive มาได้เลยนะคะ ดีกว่าเก็บไว้เครียดคนเดียวนะคะ จะได้ดูให้ว่าควรจะทำยังไงจัดการยังไงนะคะ อย่าเพิ่งหมดหวังนะคะ กองที่หนึ่ง ข้อความพิเศษก็คืออย่าเพิ่งหมดหวัง สิ่งที่คุณรอคอย สิ่งที่คุณต้องการกำลังจะเกิดขึ้นแล้วหรือเปล่านะคะ เพราะฉะนั้นจงเดินหน้าต่อไป อย่าเพิ่งหมดหวัง อย่าเพิ่งท้อ อย่าเพิ่งเสียใจนะคะ ถ้าเรารู้สึกต้องการความช่วยเหลือหรืออยาก เอ่อ มีอะไรสักอย่างที่เรารู้สึกเก็บไว้คนเดียวแล้วมันเครียด อาจจะต้องแบบ เอ่อ ลองเปิดใจดูหาใครที่สามารถช่วยเราได้นะคะ ลองดูอย่าเก็บไว้คนเดียว เราไม่จำเป็นต้องพึ่งพาตัวเองทั้งหมดทุกเรื่องนะคะ บางอย่างเราก็มันก็ไม่ ไม่แบบไม่ได้แย่ที่เราจะไปขอความช่วยเหลือจากคนอื่น หรือขอ คำปรึกษาจากคนอื่นนะคะ มันก็ทำได้เหมือนกัน มีบางอย่างกำลังจะสิ้นสุดลงนะคะ ทุกการ จบก็คือการเริ่มต้นใหม่ ต้องบอกไว้ก่อนว่าสิ่งดีๆอาจจะยังมาไม่ถึงเรา เพราะฉะนั้นอย่าเพิ่งท้อ อย่าเพิ่งหมดหวัง แล้วให้รู้ไว้ว่าเดี๋ยวถ้ามันก่อนจะมีอะไรบางอย่างจบอะ สิ่งไม่ดีที่จะจบอะ เราจะเจอปัญหาหนักมาก เราจะเจอเรื่องราวแย่ๆร้ายๆ เราจะเจอเรื่องราวที่มันแบบ โหดมากๆนะคะ ก่อนที่จะ ก่อนที่จะ สิ่งใหม่ๆ ก่อนที่สิ่งใหม่ๆจะเข้ามานะคะ ก่อนที่มันจะเกิดขึ้นอะไรประมาณนี้ ช่วงนี้อยากให้พักผ่อนดูแลเรื่องสุขภาพนะคะ ดูแลเรื่องสุขภาพ ดูแลตัวเองด้วยนะคะ ให้เวลากับตัวเองก็จะดีนะคะ อยู่กับตัวเองไปก่อน อยู่กับตัวเรา อยู่กับหน้าที่ของเรานะคะ จะดีมากๆเลย พยายามทำหน้าที่ของเราด้วยตัวเราเอง พยายามหาเวลาให้ตัวเอง พยายามไปพักผ่อนรีแลกซ์ พยายามหาวิธีผ่อนคลาย พยายามหาความสุขความสงบให้กับตัวเองจะดีมากๆเลยในช่วงนี้ ข้อความพิเศษสำหรับคุณเนี่ยมันจะเป็นในลักษณะที่ว่าสิ่งที่คุณตามหามันก็ตามหาคุณนะคะ ถ้าคุณตั้งใจจะทำอะไรในช่วงนี้คุณจะทำมันได้ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการออกกำลังกายลดน้ำหนัก การทำตามความฝัน ทำตาม passion นะคะ หรือเลือกที่จะเดินในเส้นทางที่เราอยากเดิน ไม่ใช่เส้นทางที่คนอื่นอยากจะให้คุณเดิน นะคะ การฝึกฝนจะทำให้คุณเนี่ย การฝึกมันจะทำให้คุณทำได้นะคะ แล้วมันไม่มีอะไรที่จะต้อง perfect มันไม่มีคำว่า perfect บนโลกนะคะ เพราะฉะนั้นเราไม่ต้องไปวาดฝันอะไรให้มันเป๊ะขนาดนั้น แต่ให้รู้ว่าเป็นประมาณนี้ก็พอนะคะ เพราะฉะนั้นข้อความพิเศษก็คือไม่ต้องรีบค่อยๆเดิน จัดการตัวเองอยากทำอะไรทำในช่วงนี้ แล้วก็ให้เวลากับตัวเองก่อน ถ้าไม่ไหวก็ลองขอความช่วยเหลือ ลองหาหนทางอื่นดูนะคะ แค่ขออย่างเดียวคืออย่าเพิ่งหมดหวัง อย่าเพิ่งท้อกับสิ่งที่คุณเผชิญอยู่ แล้วก็อย่าลืมดูแลตัวเองด้วยนะคะ ประมาณนี้เลย ใครที่เลือกกองที่หนึ่งนะ เดี๋ยวเราไปต่อกองที่สองกันค่ะ สวัสดีค่ะสำหรับกองที่สองนะคะ เป็นการอ่าน General โดยรวมนะคะ มาดูส่วนตัวได้ที่ v star เก้าเก้าเก้า ทำได้ทุกเรื่องทุกอย่างนะคะ บางเรื่องที่เรารู้สึกไม่กล้าเปิดใจไม่กล้าคุยกับใคร เป็นเรื่องที่ sensitive เป็นเรื่องที่แบบเหมือนขาดความมั่นใจ หรือไม่รู้จะปรึกษาหรือจะตั้งคำถามไง มาได้ทุกเรื่องจริงๆนะคะ จะได้ดูให้ว่าจะต้องทำยังไงดีกว่าเก็บไว้เครียดคนเดียวนะคะ กองนี้พลังงานข้อความพิเศษบอกว่าเป็นตัวเองได้เลยนะ เป็นตัวเองไปจะดีที่สุดไม่ต้องคิดอะไรมากค่ะ อาจจะมีโอกาสบางอย่างกำลังจะเข้ามาหรือเปล่ารอบสองเลยนะ โอกาสจะเข้ามาหรือเปล่านะคะ อาจจะมีอีเวนต์มีอะไรให้คุณต้องไปเจอต้องออกไปต้องไปดีลแล้วก็มีใครบางคนกำลังคิดถึงคุณอยู่แน่เลยนะคะ อาจจะอาจจะแบบการที่คุณออกไปเจอสถานการณ์บางอย่างบางสิ่งบางอย่างเนี่ยอาจจะเป็นโอกาสที่ทำให้คุณไปพบเจอกับสิ่งอื่นๆสิ่งใหม่ๆ เพื่อนใหม่สังคมใหม่ความรักการงานใหม่การเงินครั้งใหม่อะไรก็เกิดขึ้นได้นะคะ แต่มองว่ามันเป็นลักษณะของผู้คนสังคมเพื่อนหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ มากกว่า หรืออาจจะเจอความรักก็ได้การที่คุณเปิดใจให้กับสิ่งใหม่ๆ คุณไม่รู้หรอกว่าอะไรจะเกิดขึ้น แต่ว่าจะคุณจะได้รับการติดต่อจากบางใครบางคนนะ มันจะมีการติดต่อ มันจะมีอะไรเกิดขึ้นกับคุณนะคะ คุณต้องกล้าที่จะเดินหน้านะ แต่แอนขอดึงคำใหม่ให้ละกัน ทุกปัญหามีทางออกนะคะ ทุกปัญหาทุกอย่างที่คุณเครียดมันสามารถมีทางออกนะคะ แอนเชื่อว่าทุกอย่างมันสามารถเกิดขึ้นได้นะคะ แต่ว่าเราจะต้องแบบอดทนมากๆเลย บางครั้งกว่าที่เราจะแก้ไขปัญหาแต่ละอย่างได้แต่ละด้านได้ มันก็ค่อนข้างจะเหนื่อยเอาเรื่องเหมือนกัน แต่เราก็อย่าเพิ่งหมดหวัง อย่าเพิ่งท้อและแอนมองว่าพระเจ้ามีการวางแผน พระเจ้าจะเปิดทางให้กับคุณนะคะ มันจะมีเส้นทางใหม่เส้นทางดีๆ เพราะเมื่อไหร่ที่คำว่าโอกาสมาแล้วแสดงว่ามันถึงเวลาแล้วหรือเปล่านะคะ แล้วก็อยากให้ระมัดระวังในเรื่องคำพูดนิดนึง ถ้าเราพูดไม่ดี ถ้าเราพูดว่าเป็นไปไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย มันจะ เดี๋ยวมันจะเป็นไปตามที่เราพูดนะ แล้วก็ช่วงนี้ให้แบบเป็นตัวเองได้เลย อะไรจะเกิดเดี๋ยวมันก็เกิด ถ้าอะไรที่มันใช่ของเรา มันก็จะเป็นของเรา แต่ถ้าอะไรที่มันแบบไม่ใช่สำหรับเรานะคะ ทำให้ตายงั้นก็จะไม่ใช่สำหรับเราอยู่ดี อืม ต้องบอกอย่างนี้ดีกว่านะ เหมือนแบบอย่าไปกลัวนะคะ ถ้าเขาคนนั้นจะเป็นคนของเรา เดี๋ยวมันก็จะมีเหตุให้เขากลับมาในชีวิตเราเอง The best นะคะ it yet to come สิ่งที่ดียังมาไม่ถึงเลย จะรีบท้อกันไปไหนนะคะ แล้วก็ถ้าใครที่มีความแบบรออะไรอยู่ อยากให้รอในสิ่งที่ใช่ไปเลย รองาน รอความรัก รออะไรก็ตามนะคะ ที่มันจะเป็นโอกาสของเราอะ ให้รอในโอกาสที่มันใช่ ไม่ใช่แบบอะไรก็ได้ แบบจะเลือกใครสักคนก็เลือกคนที่เขาแบบเป็นคู่เราจริงๆเลยดีกว่านะคะ ไม่ต้องแบบอะไรก็ได้อะไรอย่างเงี้ย หรือใครก็ได้ หรือจะรองานก็คือแบบเอ้ยทำไปก่อนอะไรเงี้ย อยากให้เลือกงานที่เราชอบที่เรารู้สึก enjoy ทำแล้วมีความสุข เรื่องแบบนั้นจะดีที่สุดนะคะ อะไรก็เกิดขึ้นได้นะคะ เราไม่รู้หรอก แต่ละวันอาจจะเหมือนเดิม แต่อยู่มาวันหนึ่งอาจจะเปลี่ยนแปลงชีวิตคุณไปตลอดก็ได้นะคะ แต่ให้รู้ไว้ว่า แอนรู้สึกว่าใบแรกเด่นมากอะ เป็นตัวเอง มั่นใจในตัวเองนะคะ แล้วชีวิตคุณจะดีแน่นอน แอนเห็นว่าคุณมีโอกาสได้เจอเพื่อนใหม่อย่างที่บอก คุณมีโอกาสได้เจอเพื่อนใหม่ ได้เจอความรัก ได้เจออะไรเยอะแยะเลยนะคะ แบบที่คุณคิดไม่ถึง มันจะสนุกสนานเฮฮามาก มันจะมีทำให้คุณมีความสุขมากเมื่อวันนั้นมาถึง แต่ตอนนี้คุณเดินไปอาจจะใกล้ถึงเป้าหมายแล้วหรือเปล่า ก็อย่าเพิ่งท้อแท้ อย่าเพิ่งหมดหวังกันนะคะ มีการเดินทางจะเกิดขึ้นกับคุณในเร็วๆนี้นะคะ จะเดินทางใกล้เดินทางไกลได้หมดเลย แต่การเดินทางนี้อาจจะเป็นการนำพาให้คุณไปเจอโอกาสดีๆ สิ่งดีๆในวันข้างหน้าก็ยังได้นะคะ เพราะฉะนั้นเปิดใจให้กับโอกาสใหม่ๆ สิ่งใหม่ๆ เปิดใจให้กับ เอ่อ ประตูใหม่ บานใหม่ เปิดใจให้กับ สิ่งใหม่ๆ ให้กับตัวเราอ่ะ อืม นะคะ เดี๋ยวมันก็จะดีขึ้นประมาณนี้นะ เดี๋ยวเราไปต่อกองที่สามกันค่ะ สำหรับใครที่เลือกกองที่สามนะคะ เป็นการอ่าน General แนะนำมาดูส่วนตัวได้ที่ v star เก้าเก้าเก้า ทำได้ทุกเรื่องทุกอย่างนะคะ บางคนไม่รู้จะปรึกษาใครนะคะ เป็นเรื่อง sensitive กลัวว่าอีกฝ่ายจะไม่เข้าใจไม่ get ไม่รู้จะตั้งคำถามไงอะไรอย่างเงี้ย มาได้เลยนะคะ ดีกว่าเก็บไปคิดคนเดียวนะคะ จะได้ดูให้ว่าจะต้องทำยังไงนะคะ กองนี้คุณจะต้องมีความแบบเป็นผู้นำเป็นตัวเอง คุณต้องกล้านะ เพราะฉะนั้นข้อความพิเศษสำหรับคุณเนี่ยก็จะออกมาในลักษณะที่ว่าต้องกล้าต้องเป็นตัวเอง ต้อง ต้องลุยอ่ะ คุณอย่าไปกลัวอะไรก็ตามที่มันเป็นความกลัว อย่าไปกลัวนะคะ หลักอาทิตย์อาจจะมีอีกหลักอาทิตย์อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นกับคุณก็ได้นะคะ แต่ถ้าคุณมัวแต่กลัวเนี่ย คุณอาจจะพลาดโอกาสดีๆ ที่มันจะเข้ามาให้กับคุณหรือเปล่า หรืออาจจะมีเรื่องของความสัมพันธ์ที่เดินไปข้างหน้าการพัฒนาเกิดขึ้นนะคะ สิ่งดีๆจะเข้ามา มันจะมีเรื่องราวดีๆเข้ามานะ ให้กับคุณในอีกไม่อีกในอีกไม่กี่อาทิตย์ แต่ถ้าคุณเนี่ย มัวแต่กลัวหรือกังวลนะคะ คุณไม่ take control คุณไม่กล้าเดินหน้า มันก็จะทำให้คุณเนี่ยไม่ไม่เจอกับสิ่งที่ดี มันก็จะทำให้คุณเนี่ยไม่เจอกับสิ่งที่ ที่มันใช่สำหรับคุณสักที มันก็จะเหมือนเราเดิน เราเหมือนเราขับรถเลย ก็ต้องวนอยู่อย่างนั้นจนกว่าจะถึงปลายทางของเรานะคะ มันก็จะวนหลายรอบ มันก็จะนาน มันก็จะเหนื่อย แล้วเราก็จะรีบ ยิ่งมันนาน ยิ่งมันเหนื่อย มันจะยิ่งหมดหวังง่ายนะ move forward นะคะ เดินหน้าต่อไป แล้วก็ลืมอดีตได้ลืมนะ แต่อยากให้เดินหน้านะคะ อะไรที่ผ่านไปแล้วก็ปล่อยไป อยู่กับปัจจุบัน มองไปข้างหน้า เดี๋ยวมันก็ มันก็จะเจอสิ่งดีๆมองว่ามันยังไม่สายเกินไป ไม่ว่าคุณเจออะไรมาก็ตาม มันยังไม่สายเกินไปนะคะ ให้รู้ไว้เลยว่าอะไรก็เกิดขึ้นได้ อะไรก็เป็นไปได้นะคะ อยากให้คุณแบบอดทนแล้วก็เข้มแข็ง พยายามผลักดันตัวเอง หา passion ให้ตัวเองด้วย สิ่งที่ พลังงานข้อความพิเศษอยากจะบอกคุณเนี่ย ก็คือให้คุณแบบมั่นใจในตัวเอง แล้วก็มั่นใจในไอเดีย มั่นใจในความคิดเรา ในความรู้สึกเรา มั่นใจในเซนส์ตัวเอง แล้วก็เดินหน้าต่อไปนะคะ อีกไม่กี่อาทิตย์คุณอาจจะเห็นการเปลี่ยนแปลงแบบที่คุณไม่ ไม่ ไม่ทันตั้งตัวก็ได้ อะไรก็เกิดขึ้นได้ จริงๆ เมื่อไหร่ที่เราเริ่มรักตัวเองนะคะ พอพูดถึงคำว่ารัก ความรักก็เข้ามา บางคนอาจจะเจอความรักในอีกหลักอาทิตย์ก็ได้นะคะ เดินหน้าต่อไปเดี๋ยวความรักก็ไปรอคุณอยู่ที่จุดหมายหนึ่งนะคะ เลือกในสิ่งที่ใช่ที่ถูกต้องนะคะ ทุกการจบคือการเริ่มต้นใหม่ มันไม่มีอะไรที่จะแบบเหมือนดวงคนมันไม่ได้แย่ไปตลอดหรอก แต่มันใช่ มันจะอยู่แย่กับเรานานๆได้ มันจะรู้สึกแบบ ดวงไม่ดีเลยนานมากได้ อันนั้นอะเป็นไปได้ เกิดขึ้นได้นะคะ แต่มันจะไม่ได้อยู่กับเราตลอดไป นะคะ แล้วถ้ามันอยู่กับเรื่องไม่ดีอยู่กับเรานาน เรื่องดีก็อยู่กับเรานานได้เหมือนกันนะคะ อยู่ที่ mindset เราความคิดเรา แล้วเมื่อถึงเวลาหลักๆเนี่ยตามดวงชะตาเมื่อถึงเวลาอะไรก็เกิดขึ้นได้นะคะ แต่ว่าก่อนที่มันจะเกิดขึ้นเราก็ต้องแบบอยู่ใน energy นั้นพลังงานนั้นให้ได้ เราอยากเจอความรักที่ดีเจอคนที่ใช่เราต้องรักตัวเองและมีความสุขกับตัวเองอยู่กับปัจจุบันให้ได้ แล้วสิ่งที่ใช่ก็จะเข้ามานะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องบอกไว้ว่ากองนี้อันมองว่ามันก็มีโอกาสที่จะได้เจอความรักจะได้เจอสิ่งที่คุณ เอ่อ รอคอยหรืออะไรก็ได้นะ เราให้รู้ไว้ว่าคุณเป็นคนที่มีคู่นะคะ คุณจะได้เจอคนที่ใช่ คุณจะได้เจอ เอ่อ รักแท้ของคุณ เนื้อคู่ของคุณนะคะ แต่ว่าก่อนที่จะเจอเนี่ย แอนมองว่ามันจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงของชีวิต อย่างเช่นคุณสิ่งเดิมๆ อะไรเดิมๆอะ ในชีวิตคุณมันอาจจะต้องแบบถูกตัด ถูกทิ้งไปก่อน แล้วบางทีอาจจะเป็นเพื่อนเป็นคนก็ได้นะคะ แล้วสิ่งใหม่ๆ สิ่งที่ใช่อาจจะเข้ามาแทนที่นะคะ ถึงจะเข้ามาแทนที่ได้ บางครั้งเราก็ต้องทำใจ ถ้าเรารู้ว่าอะไรมันไม่ดี toxic เราก็ต้องตัดนิสัยแบบนั้นนะคะ เอ่อ สิ่งเหล่านั้นออกไป เพราะเพื่อที่จะได้แบบเคลียร์พื้นที่ให้โล่งให้สิ่งใหม่ๆเข้ามาแทนที่นั่นเอง ประมาณนี้นะ แต่มองว่าอดทนอีกหลักอาทิตย์คุณก็จะเจอกับเรื่องราวดีๆแล้วนะคะ ประมาณนี้นะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ